สวัสดีครับ แฟนเพจพี่จ่าพาเที่ยวนะครับ มื้อนี้กะพามาชมบรรยากาศ อ่างเก็บน้ำมวกเหล็ก สระบุรีนะครับ เบิ่งดูครับบรรยากาศยามแลงๆ 4 โมงเย็นนะครับ เวลาประมาณ 16 นาฬิกานะครับ โอ้ย ผมได้เดินทางมานะครับ อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กสระบุรีนะครับ ก็มาชมบรรยากาศในช่วงเย็นๆ เนาะครับเนาะ นี่ขนาด 4 โมงแลงนะครับเนาะ ก็ยังแดดจ้าอยู่นะครับ มาเบิ่งครับบรรยากาศนะครับ โอ้ย เมฆสวยงามนะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่นะครับ ก็อยู่ที่อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรีนะครับ เป็นรอยต่อนะครับ กับอำเภอวังม่วงนะครับเนาะ เฮาเดินทางก็เดินทางมาทางอำเภอวังม่วงได้เลยครับนะครับ รอยต่ออำเภอมวกเหล็กกับวังม่วงนะครับ เดินทางมานะครับ ขับรถมาเรื่อยๆ นะครับ ก็หาสถานที่ลงอยู่เด้ครับนี่ ก็หาหม่องลงนะครับ หาหม่องลงคือว่ามันจะมีทางลงนะครับเนาะ ให้ไปใกล้ชิดแอ่งน้ำนะครับ แต่พี่จ่าพาเที่ยวหาบ่พ้อนะครับ ก็เลยได้ยืนถ่ายบนถนนนะครับเนาะ ให้ชมบรรยากาศนะครับ วิวทิวทัศน์ของอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กสระบุรีนะครับ อุ้ยนะครับ ถ้ามาจัก 5 โมงแลงหรือ 6 โมงแลงนะครับ บรรยากาศจะดีกว่านี้นะครับ นี่ผมมา 4 โมงแลง แดดยังฮ้อนอยู่นะครับเนาะ เบิ่งดูครับบรรยากาศนะครับ ถ่ายชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ นะครับเด้อนะครับ เฮาขี่รถอ้อมไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ มันจะมีถนนหนทางสะดวกสบายนะครับเนาะ เดินทางรอบอ่างเก็บน้ำได้นะครับ เนี่ยครับ อุ้ยนะครับ ระหว่างที่ถ่ายทำอยู่นะครับ ก็เห็นฝูงวัวนะครับเนาะ เห็นไหมครับ ชาวบ้านเลี้ยงวัวขนาดใหญ่เลย นี่กำลังจะต้อนเข้าคอกเนาะครับเนาะ เพราะมัน 4 โมงแลง 5 โมงแลงแล้วนะครับเนาะ เห็นไหมครับ ฝูงวัวขนาดใหญ่นะครับ ชาวบ้านเลี้ยงอยู่ริมอ่างเก็บน้ำนะครับเนาะ นี่ครับ ต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก น้องงัวพี่งัวนะครับ แม่งัวก็กำลังย่างเข้าคอกนะครับเนาะ ไปเรื่อยๆ นะครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับ นี่ผมอยู่ประมาณท้ายนะครับ ท้ายอ่างเก็บน้ำนะครับ บรรยากาศจะมีดินหินดินทรายเห็นหน่อยนะครับ เพราะเฮาบ่ได้อยู่ต้นเนาะ เฮาอยู่แต่ท้าย มาหาบรรยากาศนะครับ ทุ่งลาเวนเดอร์ เพิ่นนะ หาถ่ายรูปบ่ แต่ว่าหาหม่องรถลงบ่ได้นะครับ ตรงข้ามนะครับ ตรงข้ามที่ผมถ่ายเห็นเขาไกลๆ เด้อครับเด้อ ถ้าหาหม่องไปใน อุ้ย บรรยากาศดีคักครับ อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กสระบุรีนะครับ ไผผ่านไปผ่านมานะครับ จังหวัดสระบุรี อยากได้บรรยากาศพักผ่อน อยากได้บรรยากาศแบบฟินๆ นะครับ มานั่งกับครอบครัวนะครับ เอาโต๊ะเก้าอี้มานั่งกินอาหารนะครับ ที่อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กสระบุรีนะครับ สามารถเดินทางมาได้เด้อครับเด้อ นะครับ สามารถเดินทางมาเป็นครอบครัวนะครับ มาพักผ่อนหย่อนใจได้นะครับ มาในช่วงแลงๆ นะครับ ประมาณ 17 นาฬิกา 18 นาฬิกานี่ บรรยากาศจะดีมากครับ จะร่มรื่นกว่านี้อยู่ ผมมา 4 โมงแลงนะครับ แดดยังจ้าอยู่เลยนะครับ สามารถเดินทางมาได้เด้อครับเด้อ บรรยากาศดีมากนะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับ เน้นย้ำอีกครั้งนะครับ ที่อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กสระบุรีครับ